สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับคลิปนี้เห็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับอยากจะบอกว่าสายสุพรรณเห็นแล้วร้องอ๋อทันทีนะครับผมแน่นอนครับนี่คือพระผงสุพรรณครับเป็นพระผงสุพรรณที่ ผมเชื่อว่าน้อยคนที่จะไม่รู้จักนะครับผมเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมพระถูกเก็บหมดนะครับ มีแต่คน บางท่านบอกว่า พึ่งพุทธคุณดีอาศัยพุทธคุณดีนะครับในเรื่องแคล้วคลาดและทำมาหากินนะครับเรื่องเกี่ยวกับทำมาค้าขายดีนะครับและบางท่านบอกว่าเก็บไว้เก็งกำไรครับเก็บไว้เก็งกำไรเก็งกำไรเนาะนะครับผมครับแน่นอนครับองค์นี้ จะเป็นของที่ไหนไปไม่ได้นะครับผมนะครับแต่ของเก๊เยอะมากนะผมบอกไว้ตรงนี้วงเล็บกว้างๆเลยว่าของเก๊เยอะมากนะครับของทำเทียมเลียนแบบเยอะมากนะครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้จะเล่นเป็นจะดูเป็นนะครับผม หลายๆคนเขามีเล่นกันนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมบอกไปก่อนว่าผ้าอะไรเดี๋ยวจะหาว่าแล้วไม่บอกทีผ้าอะไรบางคนไม่รู้ครับผมองค์นี้เป็นพระของท่านหลวงปู่ดีนะครับผมแห่งวัดพระรูปนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมถ้านึกถึงพระผงสุพรรณเนี่ยนะครับเราจะนึกถึงพระผงสุพรรณที่เป็นพระกุที่มีราคาหลักล้านนะครับหลายๆล้านไปแล้วนะครับผม และรองลงมาเนี่ยสัดส่วนใหญ่เนี่ยคนจะรู้จัก พระผงสุพรรณเนี่ยนะครับก็คือรู้จัก โดยหลวงปู่ดีแห่งวัดพระรูปนะครับจากนั้นนะครับก็จริงๆแล้วมี พระเกจิยุคเก่าๆนะยุคตั้งแต่ปี5กว่า6กว่านะ245กว่า246กว่าเนี่ย ก็มีการถอดพิมพ์มานมนานแล้วนะครับผม ส่วนของวัดพระรูปโดยหลวงปู่ดีเนี่ย ต้องบอกว่าสายตรงเลยทำโดยตรงเลยเพราะว่าอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับผมแน่นอนครับก็ต้อง เอาพระของพระผงสุพรรณเนี่ยนะครับผมมาเป็นต้นแบบนะครับแล้วก็โด่งดังมากจริงๆนะครับผมจากนั้นครับนะครับหลายๆท่าน ผมเชื่อว่าแม้แต่เซียนบางท่านนะที่ไม่ได้สายตรงหรือแม้แต่สายตรงเองผมว่าเขายังงงหรือเปล่า <laughs> นะครับผม คืออย่างนี้ครับ มีการเถียงกันนะครับรุ่น1หรือรุ่น2นะครับอย่างเช่นองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผม เถียงกันนะครับว่ารุ่น1หรือรุ่น2นะครับแล้วก็ ส่วน รุ่น1กับรุ่น2นะครับรุ่นแรกที่สร้างเนี่ยก็ยังเถียงกันดีว่าสร้างปี08นะครับ บางรายงานบอกว่าสร้างปี13ใช่ไหมครับอ่ะแล้วตกลง จบกันที่ไหน จบกันตรงไหน จบกันโดยบอกว่า08ก็ได้ครับ13ก็ได้ นะครับ13ก็ได้08ก็ดีนะครับผมไม่เกี่ยงครับขอให้เป็นหลวงปู่ดีและเป็นรุ่นแรกๆยุคแรกๆนะครับไป13 14 15เลยนะครับเล่นกันถึง18เลยนะครับผมของท่านหลวงปู่ดีแห่งวัดพระรูปเอาแล้วทีนี้จะแยกแยะยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมคืออย่างนี้ครับพระเนื้อดินเนี่ยนะครับเป็นของท่านหลวงปู่ดีเนี่ยนะครับรุ่นแรกนะหรือรุ่น2ก็ตามนะครับผม บล็อกไม่เยอะบล็อกไม่เยอะนะครับบล็อกมีอยู่แค่บล็อก2บล็อกอะนะครับผมส่วน องค์ที่มีเป็นเขาเรียกกันเลยว่าบล็อก A บล็อกหมวกไม่หมวกอะไรอย่างนี้นะครับบล็อกจุดไม่จุดบล็อกมีเม็ดไม่มีเม็ดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไปตกอยู่ที่เนื้อผงน้ำมัน ซึ่งเนื้อผงน้ำมันแยกเลยครับแยกระหว่างสีของผงน้ำมันนะครับสีของผงน้ำมันถ้าเป็นสีเขาเรียกว่าสีอิฐสีพิกุลนะครับสีอิฐหรือสีพิกุลแต่เป็นเนื้อผงน้ำมัน จะมีราคาแพงมากในปัจจุบันเนี่ย ไม่เบาๆก็ต้องมีประมาณใกล้ๆครึ่งแสนหรือครึ่งแสนไปแล้ว นะครับผมหลายหมื่นมากไปแล้วนะครับผมหลายตังค์มากนะครับในพระผงสุพรรณเนื้อผงน้ำมัน นะครับในที่นี้ผมขออนุญาต อธิบายอย่างนี้อธิบายง่ายๆอย่างนี้มันจะไม่ต้องจำสับสนเรื่องบล็อกด้วยนะครับไม่ต้องจำสับสนเรื่องบล็อกนะครับ เอาเรื่องเนื้อเป็นหลักเลยเรื่องเนื้อเป็นหลัก คิดอย่างนี้เลยครับถ้าเป็นเนื้อดินนะครับจะรุ่น1รุ่น2ก็ได้ไม่แพงครับนะครับหลักไม่เกินนะสูงสุดก็ไม่เกิน 5,000 บาท นอกนั้นก็อยู่ที่เท่าไหร่ 2,000 3,000 4,000 5,000 ถ้าเป็นเนื้อดิน นะครับแต่บางคนบอกว่าโอ้ขนม นะครับถ้าไม่รู้บล็อกอย่างนี้ก็ขนมเลยนะครับใครรู้บล็อกก็ได้เปรียบไปนะครับเพราะเนื้อดินรุ่นแรกรุ่น2ก็ไม่น่าจะใกล้ๆไม่น่าจะต่ำกว่าใกล้ๆหมื่นนั่นแหละนะครับแต่ผมตีคร่าวๆให้เป็นว่า ถ้าเป็นเนื้อดินมันจะง่ายไงมันจะคิดง่ายไงแล้วมันจะเล่นง่ายถ้าเป็นเนื้อดินผมตีเอาไม่เกิน 5,000 ถ้าเป็นส่วนตัวนะส่วนตัวนะถ้าผมมีนะอย่างเช่นผมมีองค์เนี้ยนะครับผมก็ตีส่วนตัวให้ นะครับใครท่านที่เล่นเป็นพุทธพาณิชย์ถ้าเห็นว่ามีกินนะครับภาษาเซียนพระเรียกมีกินเนาะก็เอาเลยครับนะครับถ้าไม่มีกินก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดท่านที่เล่นพุทธคุณไม่ใช่พุทธพาณิชย์พุทธพาณิชย์ว่าไปแล้วพูดไปแล้วถ้าเล่นพุทธคุณไม่ต้องคิดมากเลยครับรีบเก็บเลยครับก่อนจะแพงผมบอกให้เลยรีบเก็บเลยครับ เขาว่ากันว่าเมตตาค้าขายสุดยอดและแคล้วคลาดดีมากนะครับของท่านหลวงปู่ดีแห่งวัดพระรูปนะครับกันนั้นนะครับผมพิมพ์นี้นะผมบอกให้เลยนะจริงๆถ้าดูดีๆนะเขาจะเรียกว่าพิมพ์มีหมวก อ่ะเอาจริงๆนะเขาเรียกพิมพ์มีหมวกซึ่งไปตรงกันกับพิมพ์ของ พิมพ์ A เขาเรียก A1 นะครับ A1 ในพิมพ์บล็อกนิยมในเนื้อที่เป็นสีพิกุลเนื้อออกผงน้ำมันที่เป็นสีพิกุลพูดง่ายๆนะสีอิฐอะคล้ายๆสีอิฐแต่เป็นเนื้อผงน้ำมัน เป็นบล็อกเดียวกันด้วยซ้ำ แล้วลองคิดดูนะผมพูดตรงนี้นะเนื้อดินราคาจะถูกกว่า แต่ต่อไปไม่แน่ครับไม่รู้ว่าใครจะแพงกว่าใครเลย ส่วนเนื้อผงน้ำมัน จะแพงมากนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยนะถ้าเราพูดเป็นบล็อกนะแต่ส่วนใหญ่แล้วผมไม่แนะนำเป็นแนะเป็นบล็อกผมแนะเป็นเนื้อ องค์นี้จริงๆแล้วจะเรียกเป็นบล็อก A ก็ได้นะครับผมเพราะว่าหูซ้ายจะเล็กกว่าหูขวานะครับสังเกตดีๆนะครับหูขวาขวามือองค์พระนะซ้ายมือเราเนี่ยจะมีความใหญ่ นะใหญ่กว่า นะครับจะมีความใหญ่กว่า ฝั่งซ้ายมือองค์พระขวามือเรานะครับแล้วลักษณะมีหมวกคล้ายๆมีหมวก อยู่ตรงนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวต้องวัดก่อนเนาะพระชุดนี้ นะครับ มีขนาดความกว้าง นะครับอยู่ที่ประมาณ 1.8 ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่เนาะความกว้างอยู่ที่ 1.8 นะครับ 1.8 1.9 แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ความสูงอยู่ที่ 2.5 นะครับ กว้าง กับสูงไม่เสมอนะครับไม่ใช่เป็นมาตรฐานแต่ว่า บวกลบอย่างละมิลได้ นะครับ บวกลบอย่างละมิลนะอาจจะสูงกว่านี้นิดนึงกว้างกว่านี้หน่อยได้นะครับแต่ต้องอยู่ประมาณนั้นประมาณนี้นะครับผมนะครับ 1.8 คูณ 2.5 เซนติเมตรนะครับผมโอเคนะครับผมมาพูดถึงเรื่องบล็อกก่อนนะครับองค์เนี่ยจริงๆแล้วถ้าไปว่าไปก็คือบล็อก A1 ด้วยซ้ำนะครับแต่เป็นเนื้อดินมันจะถูก ถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันผมขอแนะนำอย่างนี้อธิบายอย่างนี้คร่าวๆว่าเล่นแค่2เนื้อเล่นเป็นเนื้อดีกว่าคือเนื้อดินถูกเนื้อน้ำมันแพงเอาแค่นี้ และเนื้อน้ำมันเนี่ยไม่ว่าสีไหนก็แพงหมดเพียงแต่ว่าสีที่แพงสุดก็คือเนื้อน้ำมันแต่เป็นสีดินก็คือสีพิกุลนะแพงที่สุด นี่นะถามว่าอธิบายอย่างเงี้ยมันจะง่ายเล่นง่ายไปจับขึ้นมาเป็นเนื้อดินเราเนื้อดินก็จะเบาหน่อยถ้าจับขึ้นมาเป็นเนื้อน้ำมันอันนี้จะแพงหน่อยแต่เนื้อน้ำมันตอนนี้เก๊ระบาดเยอะมากนะไม่ให้ตอนนี้เก๊มานานแล้วล่ะ แต่ให้ดูบล็อกผมจำให้จำบล็อกไว้อย่างนี้เลยถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันแล้วบล็อกเดียวกับองค์นี้ แพงมากเลยครับปาเข้าไปเกือบครึ่งแสนแล้ว นะครับ ต้องเป็นบล็อกเดียวกับองค์นี้นะผมจึงแนะนำเลยว่าซื้อเนื้อดินองค์นี้ไปเป็นตัวอย่างได้เลย นะครับข้อสำคัญนี่ครับบล็อก A1 เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีเม็ด จะไม่มีจุด จะไม่มีเม็ดไม่มีจุด เพราะฉะนั้นเล่นง่ายครับนะครับใครฟังไม่ทันกอกลับนะเดี๋ยวจะเล่นเป็น ผมสอนหรือว่าแนะนำนะไม่ใช่เดี๋ยวว่าสอนเลยกราบขออภัยครับเอาเป็นว่าผมแนะนำอย่างนี้ว่าเล่นเป็นเนื้อดีกว่าเนื้อระหว่างเนื้อดินถูกเนื้อน้ำมันแพงแค่นี้แหละคุณคิดแค่นี้แหละ นะครับผมแล้วมันจะง่ายไงไม่ต้องไปหาบล็อก นะครับบล็อกเนี่ยอย่างเช่นเนื้อน้ำมันเนี่ยนะครับต้องเป็นบล็อก A1 บล็อกมีหมวกบล็อกหูใหญ่แบบนี้เลย คือองค์เนี่ยใครซื้อไปได้เปรียบเลยได้เปรียบคืออะไรถ้าเป็นเนื้อน้ำมันแล้วบล็อกเดียวขนาดนี้นั่นคือของแพงเลยแต่ต้องสีด้วยนะสีต้องสีเดียวแบบนี้แต่เป็นเนื้อน้ำมันน่ะจะแพงเลย โอเคนะผมพูดแค่นี้ก็พอเนาะอ่ะมาเปิดราคาดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะมีให้จุดให้ดูอีกอย่างหนึ่งในเนื้อดินนะ เดี๋ยวให้ดูเปิดราคาไปก่อนองค์นี้เอาไป 4,000 บาท นะครับใครคิดว่าแพงผ่านครับนะครับทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นบล็อก A1 A เงี้ยบางคนขายเกือบหมื่นนะบางคนไปอย่างต่ำๆก็ต้องมี 6-7 พัน นะครับและสภาพอย่างนี้ด้วยนะสภาพถือว่าสวยอะนะครับโอเคนะครับผมเอา 4,000 บาทนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อ ใช่ไหม ส่วนลูกค้าเก่า 10% เช่นเคยไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มนะครับผมขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวผมจะชี้จุดที่ดูในชุดเนื้อดินขององค์นี้ให้ดูด้วยนะครับจุดที่จำเป็นด้วยซ้ำต้องบอกว่าจำเป็นนะครับผมถ้าไม่มีนี่มันหนาวไงไม่มีมันต้องดูอย่างอื่นประกอบนะครับอันดับแรกเลยดูให้เก่าก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปี08หรือเป็นปี1314ก็แล้วแต่ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้กันหมดเพราะฉะนั้น ดูให้ความเก่านะมันต้องเกิดก่อนนะครับผมแล้วก็มาดูพิมพ์ทรงเนื้อหาหน้าตา นะครับ 4,000 บาทใครเอารีบเลยครับองค์นี้เอาไปเป็นไอดอลในองค์แพงได้ในเนื้อแพงได้เลยนะครับผมเอาไปเป็นตัวอย่างในเนื้อแพงได้นะครับผมอ่ะโอเค รวมส่ง EMS หรือเคอรี่โดยด่วนนะครับผมใครต้องการปุ๊บให้รีบแคปหน้าจอนะครับให้แคปหน้าจอนะครับแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 นะครับแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 นะครับเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บนะครับผมเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนแคปหน้าจอครับแล้วส่งมาครับที่เบอร์นี้แหละครับ0846786958 งดรับโทรศัพท์ทุกกรณีนะครับผมรับทางไลน์อย่างเดียวนะครับใครต้องการพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับพร้อมซื้อพร้อมโอนนะพูดง่ายๆก็ แคปหน้าจอเข้ามาที่เบอร์นี้ฟังไม่ทันกอกลับ ฟังใหม่ ฟังไม่ทันอยากรู้ราคามีเท่าไหร่กดไปที่ใต้ลิงก์ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่กดไปที่ใต้ลิงก์ก็จะมีบอกราคาอีกทีโอเคเป็นนั้นเข้าใจเนอะนะครับฟังไม่ทันกอกลับนะต้องกราบขออภัยบางทีเดี๋ยวคลิปมันจะเต็มไงต้องพูดเร็วๆมาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้จุด ผมบอกให้ราคานี้ไม่ได้อยู่แค่นี้นะ ใครเก็บตอนนี้นะก็ราคานี้นะไปเก็บอีกตอนนึงนะราคาผมเผลอๆไปเป็นเท่าตัวเลยนะเพราะองค์นี้ถือว่าสภาพสวย นะครับใครดูไม่ดีดูไม่ใช่ไม่ต้องเอานะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นผ้าเก๊ใครดูผ้าผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับขายออกไปแล้วผมจะได้เอาเงินไปใช้ได้ นะครับส่วนท่านได้ไปแล้วท่านได้ผ้าไปแล้วท่านก็สามารถอาราธนาขึ้นคอเลยหรือไปต่อภาษาเซียนพระเรียกว่าไปต่อก็สุดแท้แต่ท่าน โอเคเป็นให้เข้าใจเนอะมาครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อน เดี๋ยวมาดูจุดที่จะต้องจ่ายตังค์หรือว่าจุดที่แบบ ต้องซื้ออ่ะถ้ามีอย่างนี้ต้องซื้อนะครับผม อันนี้สำคัญนะมาดูเลยครับเดี๋ยวผมจะ ชี้ให้ดูไปที่ขอบนะพูดง่ายๆให้ดูไปที่ขอบ เนี่ยดูนะครับหูซ้ายหู ขวาองค์พระซ้ายมือเราจะใหญ่กว่าอันนี้คือบล็อก A บล็อก A1 ด้วยซ้ำเนี่ยมีหมวกนะครับจะเป็นหมวกนะเห็นไหมครับ นะครับดูเป็นตัวอย่างได้เลยเก็บไปเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ พระบางองค์รุ่นนี้นะไม่ว่าจะเป็น1314หรือ08ก็ตามบางทีเนี่ยเกือบจะขึ้นลาลักแล้วเนี่ยอย่างองค์เนี้ยคล้ายๆเกือบจะขึ้นลาลักแต่ยังไม่ขึ้นเต็มนะครับ เนื่องจากส่วนผสมดูครับดูขอบข้างดูครับขอบต้องเป็นอย่างนี้ ซะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะดูง่ายขอบต้องเป็นขอบแซะหรือขอบปาด ขอบปาดขอบแต่งอ่ะพูดง่ายๆขอบปาด ขอบแซะหรือขอบปาดอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ จำเป็นครับอันนี้จำเป็นถ้ามีมันจะดูง่ายไงมันจะทำให้แบบเฮ้ยตัดสินใจง่ายแล้วต้องดูให้เป็นธรรมชาตินะของเก๊มันก็ปาดนะ <laughs> ของเก๊มันก็ปาดแต่มันไม่ปาดเป็นธรรมชาติมันไม่เป็นธรรมชาติเลยเนื้อหาก็ไม่เป็นธรรมชาติอันนี้เนื้อหาโอ้โหธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับผมเก็บเก่ามานะเพราะไม่ได้ใช้เลยอ่ะพระแทบไม่ได้ใช้เลยดูเนี่ยเห็นไหมจะขึ้นลาแล้ว เนี่ย และด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือหลังจะตรงแน่นะครับ เนี่ยครับจะมีรอยนิ้วมือ ไม่ใช่รอยนิ้วมือแบบบุ๋มบุ๋มลงไปนะไม่ใช่นะ นี่ครับธรรมชาติสูงเลยดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจ นะครับใครดูไม่ดีไม่ต้องเอาไปแค่นั้นแหละ โอเคนะครับผมเอาได้เอาเก็บได้เก็บนะครับผมเดี๋ยวหาย ราคานี้ผมไม่รู้ว่าจะตกควายหรือเปล่าผมว่าตกควายว่ะเพราะมันถือเป็นราคาบล็อกแรกอะบล็อกแรกเขาเรียกกันว่าบล็อก A1 เลยนะครับผมแล้วก็เอาไว้ดูเป็นตัวอย่างของไอ้เนื้อผงน้ำมัน ต้องบอกว่าดูแทนเนื้อบล็อกนิยมนะในบล็อกนิยมได้เลยแต่ผมไม่อยากให้แนะนำเรื่องบล็อกผมแนะนำเรื่องเนื้ออย่างเดียวก็พอคือเนื้อดินถูกเนื้อผงน้ำมันแพงแค่นี้แหละ โอเคนะครับผม คลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ